Okay.
หลังจากเคยครองบัลลังก์วงการแอนิเมชันโลกอย่างยาวนาน Pixar ต้องเจอกับแรงสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อภาพยนตร์ต้นฉบับเรื่องล่าสุด Elio เปิดตัวได้อย่างน่าผิดหวังสุดในรอบ สามสิบ ปีของสตูดิโอด้วยรายได้เพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญในสหรัฐและ สามสิบห้า ล้านเหรียญทั่วโลกขณะที่ทุนสร้างพุ่งถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญโดยยังไม่รวมค่าการตลาด ตัวเลขแบบนี้อาจถือว่าใช้ได้สำหรับหนังแอนิเมชันหน้าใหม่ทั่วไปแต่สำหรับ Pixar แล้วบอกได้แค่ว่ามันคือความล้มเหลว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Pixar ล้มเหลวกับผลงานใหม่ เพราะนับตั้งแต่ Coco ในปี สองพันสิบเจ็ด ยังไม่มีหนังต้นฉบับเรื่องใดของค่ายที่ประสบความสำเร็จในระดับเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็น Onward คู่ซ่ามหัศจรรย์ปี สองพันยี่สิบ Lightyear ปี สองพันยี่สิบสอง และ Elemental ในปี สองพันยี่สิบสาม
How was camp?
ตรงกันข้ามกับภาคต่อของ Inside Out สอง เมื่อปีที่แล้วที่เปิดตัวแรงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านเหรียญในอเมริกาก่อนกวาดรายได้ทั่วโลกทะลุ หนึ่งจุดหก พันล้านเหรียญสะท้อนให้เห็นว่าคนดูยังภักดีกับแบรนด์เก่าแต่ไม่พร้อมจะเสี่ยงกับสิ่งใหม่ กรณีของ Elio ยังได้รับผลกระทบจากจังหวะเข้าฉายที่ผิดพลาดโดยเปิดตัวชนกับ How to Train Your Dragon ฉบับ Live Action ที่ยังแรงต่อเนื่องในสัปดาห์ที่สองรวมถึง Lilo and Stitch ฉบับรีเมคของดิสนีย์ที่ยังทำเงินได้ดีเช่นกันเมื่อผู้ชมครอบครัวมีตัวเลือกมากมายส่วนใหญ่จึงเลือกดูหนังที่คุ้นเคยมากกว่าของใหม่ อีกหนึ่งประเด็นคือพฤติกรรมผู้ชมที่เปลี่ยนไปหลังโควิดเมื่อหลายเรื่องของ Pixar ถูกส่งตรงลง Disney Plus ทำให้ผู้ชมชินกับการดูหนังฟรีที่บ้านพอกลับมาลงโรงอีกครั้งก็เจอแรงต้านทั้งจากเสียงรีวิวและความไม่คุ้นชินของผู้ชม ความหวังเดียวของ Pixar ตอนนี้อาจอยู่ที่ Toy Story ห้า ที่มีกำหนดฉายกลางปีหน้ารวมถึง Hopper ภาพยนตร์ต้นฉบับเรื่องถัดไปในปี สองพันยี่สิบหก ที่เล่าเรื่องหญิงสาวผู้ถ่ายจิตเข้าไปในบีเวอร์หุ่นยนต์เพื่อแฝงตัวช่วยป่าเนื้อเรื่องแปลกใหม่แต่ขายยากซึ่งอาจกลายเป็นเดิมพันสำคัญในอนาคต งานนี้หาก Pixar ยังไม่สามารถเปลี่ยนไอเดียเจ๋งให้กลายเป็นรายได้จริงได้ความเป็นเจ้าพ่อแอนิเมชันต้นฉบับอาจกลายเป็นเพียงตำนานที่เลือนหายไปตามเวลาก็เป็นไปได้